เวียนหัวมันเกิดจากอะไรมันมันมีหลายสาเหตุเนาะอาจจะเกิดจากการพักผ่อนไม่เพียงพอนอนน้อยนะคะมีความเครียดสูงสองเกิดจากเลือดไหลเวียนไม่ดีนะคะแต่ส่วนมากเนี่ยจะเกิดจากสาเหตุที่สองเพราะเพราะอะไรเพราะว่าเอ่อถ้านอนน้อยเนี่ย มันจะไม่ค่อยเวียนหัวเท่าไหร่นะคะถ้าเราเราพักแล้วมันก็หายเนาะแล้วก็ดูว่าอาหารที่ทาน เราทานประเภทของอะไรที่หวานหวานเยอะไหมนะคะ ของหวานมันจะทำให้เลือดหนืดของหวานจากอะไรบ้างจากขนมต่างๆนะคะพวกแป้งเบเกอรี่ขนมปังนะคะพวกเค้กเงี้ยค่ะหรือของหวานทั่วไปนะคะผลไม้หวาน กินบ่อยไหมเช็คดูเนาะเพราะมันจะทำให้เลือดเหนียวไหลเวียนไม่ดีนะคะก็ลดลดอาหารประเภทแป้งน้ำตาลหรือของย่อยยากด้วยนะคะแก้ยังไงก็คือแก้พวกนี้ก่อนแล้วงดทานพวกน้ำเย็นนะคะน้ำเย็นน้ำแข็งหลังอาหาร พวกชานมชาเขียวชาอะไรก็แล้วแต่ค่ะที่มันทำให้แบบเลือดเราเย็นแข็งนะคะนานๆกินทีก็ได้ไม่มีละไม่มีปัญหาไปนวดด้วยเนาะแล้วก็ถ้าเป็นไปได้ใช้ภู่หลานในการทะลวงพิษทะลวงของเสียในเลือดให้มันขับออกนะคะพวกหินปูนยูริก น้ำตาลนะคะไขมันที่เกาะอยู่ในผนังหลอดเลือดอย่างเงี้ยค่ะ พอเรานวดเสร็จใช่ไหมคะกินตัวนี้เข้าไปมันจะไปล้างพิษในหลอดเลือดทำให้เลือดไหลเวียนดีนะคะอาการเวียนหัวต่างๆก็จะหาย